พอมาถึงก็ขึ้น Low Network กันเลย ต้อนรับกันอย่าง <laughs> ไอ้นี่มาก เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่ง เราลืมอะไรหรือเปล่านะ อ๋อ เราลืมโทรศัพท์ ลืมไมค์ เราลืมไมค์ ลืมไมค์ ลืมไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเสียบไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะ วันเนี้ยต้องเตรียมอุปกรณ์ไง <laughs> เราก็เลยกลัวว่าแบบเดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ไม่ครบ ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่า ตั้งไปไว้ข้างหลัง Good morning Good morning Good morning มาแล้วจ้า 9 โมงแล้วจ้า เดี๋ยวเสียบไมค์แป๊บหนึ่งทุกคนจะได้ยินเสียงพึ่งชัดเจนแจ๋วแหววใครยังไม่ เสียงพึ่งเนี่ยแหละ สวัสดีค่ะ 17 ท่าน โอเค มา แชร์ไปที่เพจ SS Fitting เรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็คือจากเมื่อวานนี้แหละที่เพิ่งได้ 2 วันก่อนที่ได้โพสต์ว่า การหา Head ผ่าน การบอก ลักษณะของพื้นที่เป็นความลาดเอียง หรือเป็นองศาเนาะมันเป็นการคำนวณที่ มัน ไม่ยังไงเขาเรียกว่ามันเป็นการคำนวณที่คร่าวๆอ่ะมันคร่าวๆมากเกินไปจนมันอาจจะทำให้เราเลือกปั๊มผิด เนาะ ค่านี้ถือว่าเป็นตัวแปรหลักที่สำคัญมากในการคำนวณแรงดันของปั๊มน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาตอนนี้นะคะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้พึ่งด้วยนะคะ ทักทายกันหน่อยนะคะ ใครอยู่กับพึ่งบ้างตอนนี้เนาะพิมพ์ ชื่อเล่นขึ้นมาได้เลย แล้วอยู่จังหวัดไหนก็จะได้รู้จักกันนะคะ โอเค คราวที่แล้วเพิ่งเคยสอนการหา Head ตัวนี้นะคะ จากแอป Google Earth ไปแล้ว ซึ่งไม่ใช่จาก Google Earth ในคอมพิวเตอร์ <coughs> ซึ่ง มีหลายท่านที่ ไม่สะดวกใช้คอมพิวเตอร์เนาะแล้วบางทีถ้าเกิดปักจากคอมพิวเตอร์แล้ววัดระยะพื้นที่ไม่แน่นอนก็จะ ก็จะผิดพลาดไม่ตรงกับวัตถุประสงค์หรือไม่ตรงกับจุดที่เราตั้งไว้เนาะสวัสดีค่ะหรือว่าของพึ่งมันไม่ขึ้นไอ้นี่เนี่ยมันไม่ขึ้นคอมเมนต์เนี่ย
ตรงกับวัตถุประสงค์หรือไม่ตรงกับจุดที่เราตั้งไว้
ลบก่อน ว้ายแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ น้องเบิร์ดชุมพรสวัสดีค่ะน้องเบิร์ด เดี๋ยวจะให้ พี่โกแก่มาแล้วสวัสดีค่ะพอดีเมื่อกี้ทำ โทรศัพท์ทำ iPad ร่วง Good morning Good morning Good morning ค่ะ <laughs> มาวันนี้ก็จะมาสอนว่าเราจะหา Head ตัวนี้จากแอป Google Earth ในโทรศัพท์ได้ยังไงสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะคะ พี่ชายแม่สอดสวัสดีค่ะโอ้โหมาไกลกันทั้งนั้นเลยนะวันนี้ถือว่ามาเที่ยวบ้านบึง <laughs> จ้าโอเค ก็คือคราวที่แล้วสอนผ่าน คอมพิวเตอร์ซึ่งบางคนไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าไม่สะดวกใช้คอมพิวเตอร์ ก็ถามพึ่งว่าในโทรศัพท์ทำยังไงนะคะวันนี้ก็จะมาสอนการหา Head ผ่านโทรศัพท์โดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Earth นะคะใครยังไม่มีแอปนี้ก็อย่าลืมไปโหลดกันมานะคะ โอเค เดี๋ยวเพิ่งขอตั้ง iPad ก่อนนะก็คือ จากเท่าที่เพิ่งลองมาเนาะ มีพี่เคย มีพี่ๆในเพจ บุษยาชลบุรี <laughs> สวัสดีค่ะมีพี่ๆในเพจนะคะเคยแนะนำแอป Link LING Link นะคะถ้าใครสะดวกใช้แอปนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันแต่สำหรับพึ่ง เหมือนแอป Link ใน iOS หรือว่า ใน เครื่องของ อุปกรณ์ของ Apple น่ะจะไม่ support เรื่องการหาความสูง พึ่งก็เลยพยายามค้นหาว่าเอ้ยมันเป็นแอปไหนดีนะ ที่มันจะ work กับเรานะคะแล้วก็ใช้งานได้ทั้ง iOS ทั้ง Android นะคะ ได้คำตอบมาก็คือ Google Earth <laughs> พูดไม่ชัด <laughs> ลิ้นจะพันกันไปไหนนี่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่มนัสนะคะพี่มนัสบอกว่า ขอฟังด้วยคนได้เลยค่ะพี่โกแก่บอกว่าพี่โกแก่บอกว่าอยากดูนะแต่ต้องทำงานดูได้แป๊บหนึ่งนะคะมาดูย้อนหลังได้นะคะยินดีต้อนรับทั้งคนที่เข้ามาอยู่ตอนนี้แล้วก็คนที่มาดูย้อนหลังนะคะสวัสดีค่ะพี่พิทูลจากชุมพรค่ะว้าววันนี้เรามีแต่ไกลๆนะเนี่ย มาเดี๋ยวจะลองกลับกล้องแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแอป Google Earth เนี่ย มันหน้าตายังไงมันหน้าตายังไงแล้วเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะเอามา สวัสดีค่ะ คุณมาร์ค แอป Google Earth นะคะ ก็นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะเขียนว่า Google Earth นะคะ ไปโหลดในAndroid หรือว่า iOS ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นลูกกลมๆเหมือนก็คือลูกโลกอะแล้วก็เป็นระดับไล่สีมาแบบนี้นะ กดเข้าไปอันนี้เพิ่งได้เลือกพื้นที่ตัวอย่างไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือเราสามารถเหมือนแบบเลื่อนไปหาจุดที่เราอยากทำได้เลย อันนี้ก็สำหรับแปลงนี้ก็เช่นกันยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของแปลงนะ <laughs> ไม่รู้ที่ใครนะ <laughs> โอเค ขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างเพื่อความรู้นะคะ จุดที่เพิ่งตั้งใจหาไว้อยู่ตรงไหนนะ อ่ะ สมมุตินะคะว่า แปลงทั้งหมดนี้เป็นพื้นที่ของเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพิ่งหาตรงที่มันมีสระน้ำไปไหนนะ พื้นที่ตรงนี้เขาอยู่ที่ชลบุรีนี่เลยอ่ะ สมมุติว่าสระน้ำของเราอยู่ตรงนี้นี่มันเป็นสระน้ำเห็นไหม แล้วเราอยากสูบน้ำมาฝั่งนี้ สระน้ำอยู่ตรงนี้ สูบน้ำมาฝั่งนี้ เราจะต้องหาแรงดันที่ของหาความสูงของท่อทั้งหมดเส้นนี้ใช่ไหมคะ ว่าจุดไหนสูงที่สุดจากปั๊มน้ำมาจนถึงท้ายสุดของไร่ของเราเนี่ย ท้ายสุดของแปลงของเราอ่ะ จุดไหนถูสูงที่สุดนะคะ วิธีการหาง่ายมากเลย เราแค่จิ้มอ่ะ จิ้มเข้าไป นี่ปุ๊บ พอจิ้มเข้าไปปุ๊บ ข้างล่างของแอปพลิเคชันจะบอกเลยว่าจุดที่เราจิ้มเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ จากอันนี้นะคะ อันนี้มันก็จะขึ้นว่า 140 เมตรจากมุมด้านล่าง อันนี้เนาะ เห็นปะแล้วเราก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆเลยว่า หรือว่าถ้าเราคิดว่าตรงนี้มันเป็นตีนเขาแหละ มันสูงที่สุด เราก็ดูว่าตรงนี้สูง 50 เมตร แปลว่าจากจุดที่เราตั้งใจจะตั้งปั๊ม สมมุติว่าจุดแรกที่เราตั้งใจจะตั้งปั๊มคือจุดนี้นะ 140 เมตร จากระดับน้ำทะเล พอเรามาจิ้มตรงที่เราคิดว่ามันเป็นจุดที่สูงที่สุดของเราและ มันอยู่ที่ 153 ก็เท่ากับว่า Head สถิตหรือระยะยกน้ำของเรา ซึ่งเป็นค่าที่สำคัญมากตัวนี้อย่างที่เพิ่งบอกเนาะ มันอยู่ที่ 140 ลบ 153 ก็ 13 เมตร หรือว่าถ้าที่เรายังแบบว่าเรายังอยากสูบน้ำขึ้นมาถึงบนนี้เลย ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นมาบนเขาละ ตรงนี้เป็นระยะที่ 189 ก็จะเอา 140 ลบ 189 ก็จะเหลือ 45 เมตร แบบนี้นะคะสำหรับใครที่ มีแอปพลิเคชัน นะก็จะสามารถวัด อันนี้แล้วก็ใช้ได้นอกจากวัดความสูงในแต่ละจุดได้คือถ้าเราจิ้มตรงไหนปุ๊บความสูงอันนั้นก็จะขึ้นเลยเราจะรู้เลยว่ามันสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะคะ จุดนี้มีจุดที่ต่ำกว่าด้วยนะมีจุดเมื่อกี้139อาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อหรืออะไรสักอย่าง เนี่ยระหว่างทางมาเนี่ยจิ้มได้หมดเลย นะคะแล้วก็ อีกอันนึงค่าอีกอันนึงที่ <coughs> สำคัญมากก็คือ head loss นะคะถ้า head loss เราต้องเริ่มจากความยาวใช่ปะ ทีนี้ ความยาวในแอปนี้ก็สามารถวัดได้มันจะมีกลมๆอยู่ตรงกลางอันนี้เห็นไหมคะก็เอาไปตั้งที่จุดที่เราจะวางปั๊มเราอยากรู้ว่าท่อเราจะยาวเท่าไหร่ใช่ไหมเราต้องใช้ท่อเท่าไหร่ใช่ไหมคะ add แล้วก็กด add point ตรงนี้นะคะ ตรงมุมนี้มันจะเขียนว่า add point เดี๋ยวน่าจะไม่เห็น เลยกล้อง add point ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จุดสิ้นสุดของมันสมมุติว่าเราเดินวิ่งมาตรงๆเห็นไหมความยาวตัวเลขตรงนี้มันจะขึ้นมาเรื่อยๆตามความยาวที่เราลากมาเลย ลากมาปุ๊บโอเคอยากเดินท่อถึงตรงเนี้ยอยากเดินท่อถึงตรงนี้ สมมุติว่าอยากเดินท่อถึงตรงนี้โอเค834เมตรเพื่อที่จะให้หยุดที่ตรงนี้เรากด add point อีกทีหนึ่งเสร็จปุ๊บเราจะวิ่งไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้เราจะวิ่งไปทางขวาอีกกี่เมตรแล้วเราก็กด add point อีกทีหนึ่งแล้วก็จะรู้แล้วว่าท่อเมนวิ่งมาทางนี้เลี้ยวไปทางขวายาวทั้งหมด130 1.3 กิโลเมตรหรือว่าไม่ใช่130นะเอาใหม่ 1.3 กิโลเมตรหรือ 1,300 เมตรจากท่อที่เราต้องใช้อันนี้เพิ่งยกตัวอย่างจาก ที่ดินแปลงหนึ่งนะคะณที่ดินแปลงหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดผิดนะเราก็กดกลับ ข้างบนนี้มันมีกดกลับเห็นไหม ก็กดกลับแล้วก็กดกลับ แล้วก็กดกลับอันนี้ก็จะได้ความยาวสมมุติว่า เจอบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง <laughs> ดีจังเลย <laughs> มีหลายตัวอย่าง โอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้อยากรู้เรื่อง point แล้วเราก็กดกลับ ไปโอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่คุณเจ๋งแม่โจ้นะคะถามว่า เข้าไปที่ไหนนะคะเดี๋ยวเพิ่งกลับไปดูที่หน้าแรกค่ะอีกทีหนึ่งนะคะโหลดแอปพลิเคชันนี้นะคะที่ชื่อว่า Google Earth นะคะผ่าน เครื่องโทรศัพท์ เครื่อง iPad ไม่ว่าจะเป็นของ Android หรือของ iOS นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพิ่งคิดว่าแอปนี้ค่อนข้างแม่นยำ เกือบไม่ทันทิ้งจานข้าวกินไปดูไปก็ได้พี่โชติกินไปดูไปได้ข่าวบันเทิงตอนเช้านะ ดีกว่าไปเสพข่าวดราม่า <laughs> ถือว่าเพิ่งมาเป็นข่าวบันเทิงตอนเช้าวันนี้ <laughs> โอเค ได้ค่ะ อ่ะ ขอทวนอีกทีนึงพอดีว่าขออีกตัวอย่างหนึ่งพอดีว่าอันนี้เขาเป็น เจออีกสระน้ำหนึ่งเนาะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการหา ตัวนี้นะคะอ่ะก็ลองจิ้มดูปึ๊บ อันนี้เป็นสระน้ำสมมุติว่าเราอยากจะลอยแพอยู่กลางสระเลย แต่ก็ถ้าเป็นสระก็ต้องเผื่อด้วยนะ เพราะบางทีน้ำขึ้นน้ำลงเนาะ เราจิ้มอยู่ที่กลางสระเลยเราก็จะเห็นว่ามันมีความสูงจากระดับน้ำทะเล120 เมตร แล้วถ้าสมมุติว่า <coughs> สุดทางของต้นไม้ของสวนของเราอะแล้ว อยู่ทางนี้หรือจุดที่เราคิดว่าสูงที่สุดมันเป็นจุดนี้ นะคะแล้วก็เอาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ120นะคะ บวกกับ ลบกับพูดผิดลบกับ149เมื่อกี้ตรงนี้ตอนที่เพิ่งจิ้มที่สระอีกทีหนึ่งมันขึ้น120เห็นไหมพอเพิ่งจิ้มที่ จุดที่สูงที่สุดมันจะขึ้นว่า149แต่ถ้าท่านไหนที่ไม่แน่ใจคิดว่าจุดที่สูงที่สุดของเราอยู่ตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆจิ้มไปนะเพราะว่าจิ้มกี่ทีก็ได้ไม่เสียตังค์ <laughs> อ้าวจิ้มตรงกลางดูซิมันใช่ไหม137แปลว่าไม่ใช่อ่ะตรงนี้มันเราคิดว่าตรงนี้เป็นตีนเขาเมื่อกี้150อ่ะ ก็เอา120ลบ150ลบ120เราก็จะมี Head แนวตั้งที่ชัดเจนเลยว่า30เมตร ถ้าเกิดใครที่ไม่ถนัดใช้แอปพลิเคชัน ส่งคลิปอันนี้ให้ลูกให้หลานไปดู <laughs> ไหนๆมาจิ้มให้หน่อยสินะโอเคเพิ่งคิดว่าเด็กๆก็ทำได้ไม่ยากนะคะถ้าใครที่ไม่ถนัดการใช้แอปพลิเคชันนะ อีกทีถ้าเราอยากวัดความยาวนะคะมันจะเป็นอันตัวนี้นะเป็นรูปไม้บรรทัดเห็นไหม เป็นรูปไม้บรรทัดจิ้มเลยไม้บรรทัด เสร็จปุ๊บพอจิ้มไม้บรรทัดมันจะขึ้นจุดกลมๆที่กลางจอเราอย่างนี้นะคะ เราก็อยากรู้ว่าความยาวท่อของเราเท่าไหร่เราก็ไปเอาณจุดที่เราจะตั้งปั๊มใช่ไหม ตรงนี้เราจะตั้งปั๊มตรงนี้ ความยาวท่อเมนเราจะเดินมาตรงนี้ก่อนมาตรงกลางก่อนปุ๊บเราก็รู้แล้วความยาวท่อของเราทั้งหมด335เมตรก็คือความยาวที่เราต้องใช้นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์วิทยาหนูไม่เก่งได้ไงล่ะหนูเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปัดโท สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยตอนนี้นะคะอาจารย์วิทยาก็ได้เข้ามาอยู่กับพึ่งด้วยอาจารย์นี่เป็นแบบว่า เป็นอาจารย์คนทั้งเป็นอาจารย์ของพึ่งด้วยเป็นอาจารย์ของป๊าป๊าด้วยเนาะแล้วก็แถมยังเหมือนแบบว่าหลายๆหลายๆครั้งที่หนูไปเรียนอ่ะเขาแอบพูดความในใจกับอาจารย์นิดนึง <laughs> ก็คือหนูเห็นเลยว่า คือมันแบบ คืออาจารย์เป็นอาจารย์ที่เกิดมาเป็นอาจารย์จริงๆอ่ะเหมือนความเสียสละหรือการแบ่งปันในระดับที่อาจารย์ถ่ายทอดอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนหนูอยากจะเป็นคนนี้เหมือนกันสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆใน Facebook หรือว่าสำหรับผู้ใช้ปั๊มเนาะ โหลดแล้วเรียบร้อย <laughs> พี่มงคลหอมกอนะคะทำงานเก่งมากโอเคสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้แล้วไปโหลดเลยนะแล้วจะได้ใช้อันนี้นอกจากว่า เราจะใช้กับ ของเราเองเราก็สามารถแบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนบ้านเราที่ข้างๆเราเอ้ยแกวัดซิแกคิดว่าแกใช้ปั๊มรุ่นเดียวกับฉันเนี่ยมันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวต่อกันก่อนนะอาจารย์เข้ามาก็เลย <laughs> ดีใจดีใจค่ะก็คือวัดความยาวมาที่นี่เนี่ยเห็นไหมเราก็จะรู้ว่าเราต้องใช้ท่อกี่ท่อนนะเห็นไหม360กว่าเมตรสมมติว่าที่เราถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บฉันอยากจะเลี้ยวด้วยเดี๋ยวน้ำไม่สม่ำเสมอเลี้ยวมาณจุดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะรู้ว่า <coughs> ความยาวทั้งหมดที่เราต้องใช้เป็นเท่าไหร่แล้วไอ้ค่าตัวนี้เราก็สามารถเอาไปคำนวณ แรงดันสูญเสียในเส้นท่อได้ด้วยว่าท่อไซส์นี้ความยาวเท่านี้มีอัตราแรงดันสูญเสียเท่าไหร่นะคะ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจกันแล้ว กลับมาหาพึ่งหน่อย <laughs> โอเค อุ๊ยเตะขากล้องโอเค ค่ะก็อันนี้ก็ถือว่า อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ เอาไปใช้กันพึ่งคิดว่ามันไม่ได้ เสียเงินเพิ่มขึ้นอ่ะมันแอปพลิเคชันหรือว่าโทรศัพท์หลายๆคนก็มีอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นนักลงมือทำเหมือนพี่มงคลนะก็ จบคลิปนี้โหลดทันที <laughs> Google Earth แล้วก็เช็คความสูงของพื้นที่ของตัวเองนะคะเพื่อ คำนวณค่านี้เป็นค่าที่สำคัญมากพี่ไม่ต้องบอกแล้วว่า สูง40องศาน้องพึ่งท่อยาว1กิโลโอ้โห คาดเคลื่อนไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะจะได้ ความคาดเคลื่อนนั้นแหละเป็นต้นทุนที่เราจะต้องเสีย นะพึ่งไม่อยากให้ใคร จะต้องสูญเสียต้นทุนที่แพงขึ้นโดยไม่จำเป็น เนาะแล้วก็ถ้าเราเผื่อมากเกินไปปั๊มเราก็ต้องใหญ่เครื่องเราก็ต้องใหญ่แล้วมันต้องอยู่กับเราอีกกี่ปีมันกินน้ำมันเรามากขึ้นอีกวันละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่อันนั้นน่ะคือ ความสูญเสียที่มหาศาลเลยนะที่ถ้าเราไม่รู้ ค่าที่สำคัญอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันออกไป แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครทำไม่เป็นเรียกลูกมาช่วยเรียกหลานมาช่วย แบ่งปันอันนี้ให้กับเพื่อนบ้านแล้วก็สวนข้างๆของเราเพื่อให้ เขาอะได้ความรู้อันนี้ไปแล้วก็ได้มีระบบน้ำที่ดีที่ถูกต้องนะ เพิ่งทำอันนี้เพื่อให้คนไทยมีระบบน้ำที่มีมาตรฐานจากพันธสัญญาของพึ่งแล้วก็ของ SS Fitting และของ SAKSIRI ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวพึ่งจะไปกินข้าวแล้ว แล้วก็ต่อจากไลฟ์ของพึ่งนะคะ วันนี้ป๊าจะมาพูดว่าแพนั้นสำคัญอย่างไรนะคะ แล้วก็จะให้ดูตัวอย่างแพของปั๊มขนาดเล็กแล้วก็ของขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะ ให้ดูตัวอย่างว่าต้นทุนมันประมาณเท่าไหร่ ถ้าใครอยากทำที่นี่หรือถ้าใครอยากทำเองก็ดูแบบไปทำเองได้ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับป๊าป๊าต่อนะ สวัสดีค่ะ